ครับก็มาต่อกันนะครับเช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับสตาร์ท นะครับ หลังจากที่มีการสตาร์ทนะครับ เมื่อชาร์จแบตเต็มๆนะครับได้ ระบบสตาร์ทนะครับทำงานปกติแต่ถ้าสตาร์ท สองถึงสาม ครั้งแล้วนะครับรถยังไม่ติด รถจะออกอาการ ไดสตาร์ทฟรีทิ้งเฉยๆนะครับ รถออกอาการ ฟรีทิ้งนะครับ นั่น นั่นเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสงสัยนะครับ เพราะว่า ในรถคันนี้ดัดแปลงมาเยอะนะครับ แบตเตอรี่ ขนาดแอมไม่ถึงนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด ข้างกล่องเขียนห้าแอมป์นะครับ ห้าแอมป์ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าห้าแอมป์เต็มหรือห้าแอมป์เขียนหลอกนะครับเพื่อนๆนะครับ สตาร์ท สองสาม ทีแบตหมดนะครับ แบตอ่อนนะครับแล้วก็ เกิดอาการสตาร์ทแล้วก็ฟรีทิ้งนะครับ ประเด็นของรถคันนี้คือลูกค้าบอกสตาร์ทติดยากนั่นแหละนะครับ ก็ไปเจอวาล์วยันก็เช็ควาล์วไปแล้วนะครับแต่ชุด วันเวย์สตาร์ทนะครับมีอาการฟรี ไม่ล็อกนะครับ ที่เกิดอาการฟรีไม่ล็อกตัวนี้ผมไม่สามารถฟันธงได้เพราะว่าผมไม่ใช่คนทำเครื่องนะครับเขาทำเครื่องมาจากที่อื่น นะครับผมไม่รู้ว่าลูกสูบเบอร์ไหนไซส์ไหนแล้วนะครับ แบตเตอรี่ขนาดนี้ ลากไม่ไหว นะครับ ชุดวันเวย์ล็อกนะครับ ล็อกไม่อยู่นะครับอาอาจจะมีส่วนมาจากกำลังอัดที่เยอะขึ้นนะครับด้วยการคว้านลูกสูบเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งว่า เพิ่งไปทำเครื่องมาได้สอง อ่าสองเดือนนะครับ วันนี้นะครับก็ ทำการถอดแล้วก็ไปซื้อชุดวันเวย์มานะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ของใหม่เด้อ นะครับอันนี้ของใหม่ อันนี้ตัวเก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ ตัวเก่าที่เปลี่ยนออกเราจะสังเกตเห็นหัวสอนนะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งนะครับมีหัวสอนอยู่หัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หัวสอนอยู่หัวหนึ่งนะครับนี่คือทิศทางการใส่นะครับสังเกตดีๆนะครับ ใส่จากด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับโอ้ยมือเดียวครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวฟรีได้ด้านหนึ่งนะครับ ฟรีได้ด้านหนึ่ง โอ้ยทำไงดีอ่ะ จับมือเดียวนะครับเพื่อนนี่นะครับ ไปตามทิศทางหัวสอนที่บอกนะครับ เห็นล่ะใส่ล่ะนี่นะครับ นี่นะครับหัวสอนนะครับเฟืองเฟืองตัวนี้จะหมุนไปตามหัวสอนได้นะครับแต่ถ้าหมุนย้อนจะล็อกนะครับจะต้องล็อกนะครับ นี่นะครับ ไปตามทิศทางหัวสอนนะครับ หัวสอนชี้ไปด้านขวานะครับ ด้านซ้ายล็อกครับด้านซ้ายล็อกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือชุดวันเวย์ของ อ่า ซี บี อาร์ นะครับโซนิกนะครับซื้อมาแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวประกอบแล้วนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่นะครับเวลาทำงานเขาก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยล็อกนะครับ ช่วยล็อกแล้วก็หมุนไปตาม อ่าเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆ อ่ะนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องทำการล้างแล้วก็ ประกอบเดี๋ยวจะ เทสอีกรอบหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ซื้อมาแล้วนะครับ รุ่นนี้ใช้ เจ็ดแอมป์นะครับ ซื้อเจ็ดแอมป์มาเลยนะครับ เจ็ดแอมป์ เจ็ดแอมป์นะครับ เพราะว่าผมมีเวลาทำคลิปน้อยเหลือเกินนะครับโน่น นะครับอีกเครื่องหนึ่งรออยู่นะครับ เอานะครับขอหยุดภาพไว้ก่อนเดี๋ยวประกอบเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ หลักการทำงานทำงานยังไงนะครับ ตอนที่ แม่เปิดห้อง อ่าห้องจานไฟออกมาสตาร์ท ไม่ออกอาการให้เห็นนะครับ แต่ตอน แรกๆนะครับฟรีจังนะครับฟรีแล้วฟรีอีกนะครับไม่ล็อกสตาร์ทไม่ติดนะครับ เอานะครับขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ครับก็ หยอดน้ำยาล็อกเกลียวไปโหลดนะครับพี่น้อง นี่ ครับโอ้ยคือออกหลายเถอะเนาะพี่น้อง นะครับ หยอดเยอะเดี๋ยวคลายไม่ออกนะครับรอบหน้า หยอดไปแล้วนะครับ ยาล็อกเกลียวนะครับ หยอดไปแล้ว นะครับ อ่ะนะครับ ด้านตัวหนังสือนะครับเอาออกนอกนะครับ นี่นะครับจะมีบา ตรงนี้มีบารองรับรองรับขอบบนนะครับ อืม สวมลงไปนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้เลยนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่นะครับ มีบานะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ แน่อย่าหลุดไหมล่ะ นะครับโอ้ยชอบหลุดดีเนาะ นะครับ <laughs> บ่อยากแล้วบ่บ่อยากเมื่อบ่นะครับ บ่อยากกลับบ้านบ่ ซี บี อาร์ นี่เนาะ นะครับ ใส่ทั้งสามตัวไปก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องล็อกแน่นนะครับ นี่ทำไมตัวนี้ฝืดๆผิดปกติ นะครับ อ่ะ ครับ ในการประกอบนะครับหลังจาก ขันน็อตแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง นะครับวันเวย์จะถูกล็อกตายกับชุดจานไฟเด้อนะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เด้อ ครับแต่เอาชุดเฟืองขับมาใส่นะครับดูซิว่าจะหมุนได้หนึ่งทิศทางหรือไม่นะครับ ต้องหมุนได้ทิศทางเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับด้านนี้ไปนะครับ ฟรีได้ปกตินะครับแต่หมุนกลับนะครับ อ่าหมุนกลับอันนี้ฟรีนะครับอันนี้หมุนกลับ นะครับ ก็ถือว่าฟรีได้นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาประกอบบนตัวรถดู นะครับว่าจะฟรีได้ไหม นะครับ Test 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 นะครับ test ดูก่อนนะครับ นะครับ อ่านะครับฟรีได้หนึ่งด้านนะครับหมุนด้านนี้เพราะว่าเครื่องยนต์หมุนด้านนี้อยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์หมุนซ้ายนะครับ อันนี้ฟรีได้นะครับ นะครับฟรีได้นะครับ อ่ะนะครับไดสตาร์ทจะต้องขับมาด้านนี้นะครับ ขับด้านซ้ายนะครับให้หมุนไปด้านซ้ายนะครับ ก็คือเครื่องหมุนเดินหน้านั่นเองนะครับ เวลาดับเครื่องก็ต้องฟรีได้นะครับอ่ะ นะครับ อันนี้ก็ อ่ะ พร้อมทำการประกอบแล้วนะครับเพื่อน ใส่นะครับล้างสักหน่อยสิ นะครับอู้ดินทรายเยอะครับช่วงนี้หน้าฝนลม ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง นะครับ เอาแบบเพียวๆโหลดนะครับพี่น้องเศษอย่างนอกเมื่อกี้นี่ นะครับ อ่ะเป่าๆออกสักนิดนึง พยายามให้สะอาดเลยดิแต่ว่ามันลมครับ ลมมากเลยครับวันนี้ กวาดร้านไปแล้วสองรอบนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาทิชชู่มาเช็ดซะแล้ว ตัวนี้น่าจะอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อยู่นี่นะครับ เดาได้นี่เดาได้นี่ <laughs> นะครับ นะครับ เฟืองละเอียดครับเฟืองละเอียดนะครับเฟืองหยาบนะครับ เฟืองหยาบครับเฟืองหยาบนะครับ นี่ นี่นะครับ เอาเดี๋ยวออกมาไหมล่ะเข้าไปครับพี่น้องว่าสิประกอบได้นี่ครับ เอาริมค่อยอยู่ใส่ล่ะคือบ่เข้าล่ะ นะครับโอ้ยไม่ตรงริมครับริมอยู่บนครับ อ่านเฮียลงไปนะครับ นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวจะทำการอัดน็อตแล้วก็ประกอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่ะ อุ้ยหนักครับนะครับ เอาเดี๋ยวอัดน็อตแล้วก็ทำการประกอบแล้วจะสตาร์ทโชว์ นะครับ ครับผมก็หลังจากที่ทำการประกอบไปนะครับ ก็มาลองทำการสตาร์ทดูนะครับเพื่อนๆ นะครับ สตาร์ททีไรก็ แจ๊ะตุ้มแจ๊ะตุ้มนะครับพี่น้อง นะครับ สตาร์ททีไรก็แชะตุ้มแชะตุ้มไปเลยนะครับ ตอนเช้าๆก็ นะครับถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ถ้าจะเอามาต่อคลิปมันก็ยาวนะครับ ก็ทีเดียวสตาร์ทติดนะครับ ทีเดียวสตาร์ทติดนะครับ ก็ แตกต่างจากนะครับจากที่เขาทำมาก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าบอก มันสตาร์ทไม่ติดต้องเอามืออุดคาบูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตอนเช้านะครับ หรือว่าตอนเย็นก็ตามนะครับแต่ตอนนี้โช้คก็ไม่ได้เปิดนะครับกรองก็ไม่ได้ใส่ก็สตาร์ททีเดียวก็ติดนะครับ ก็หลังจากที่ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับ สังเกตดูเกความร้อนนะครับ เนี่ยนะครับ ถึงขีดนี้นะครับ เกความร้อนเอ่อพัดลมถึงจะทำงานก็ผิดปกติอีกนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเจ อ่าเจพัดลมนะครับ ก็เลยครึ่งมานะครับ พัดลมถึงจะทำงานก็เป็นปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผิดปกตินะครับ ระดับนี้ผิดปกตินะครับ ต้องครึ่งหนึ่งนะครับ ครับก็เจพัดลมจะทำงานที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ